ทำความดีไม่มีที่สิ้นสุด ดึงดูดความโชคดี และความอุดมสมบูรณ์พลังจักรวาล วันนี้เราจะมาพูดถึงพลังแห่งจักรวาลของการทำความดีไม่มีที่สิ้นสุด ดึงดูดความโชคดี และความอุดมสมบูรณ์พลังจักรวาลกันครับ เมื่อเราลืมตาตื่นขึ้นมาในทุกเช้าของชีวิต น้อยคนนักที่จะตระหนักว่า ทุกการหายใจ ทุกการกระทำทุกความคิดที่เราเลือก ล้วนเป็นพลังที่ส่งผลต่อชีวิตเราโดยตรง ความดี ความเลว ความสุข ความทุกข์ ทั้งหมดนี้มิใช่สิ่งที่เกิดขึ้นลอยๆ โดยปราศจากเหตุปัจจัย หากแต่เป็นผลสะท้อนจากพลังกรรมที่เราสร้างไว้ในแต่ละวัน หลายคนเฝ้าถามว่าทำไมบางคนดูจะโชคดีตลอดเวลา มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาไม่ขาดสาย ขณะที่บางคนกลับเผชิญแต่ปัญหาและความทุกข์ ยิ่งทำดีเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนจะยิ่งเหน็ดเหนื่อย แท้จริงแล้วคำตอบอยู่ที่ คุณภาพของจิตและความต่อเนื่องของการทำความดี การทำความดีที่ไม่มีที่สิ้นสุด จึงเป็นหนทางที่ทรงพลังที่สุด ในการเชื่อมโยงกับพลังจักรวาล ไม่ใช่เพียงแค่การสร้างบุญ หรือสะสมแต้มบุญเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดประตูชีวิต เปิดพลังบวก เปิดโอกาสใหม่ๆ และดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้ามาอย่างไม่มีจำกัด ลองสังเกตดูคนที่ทำดีอย่างจริงใจ เขามักจะมีพลังบางอย่างที่น่าดึงดูด มีแววตาที่สดใส มีรอยยิ้มที่จริงใจ มีความสุขที่ไม่ต้องสร้างภาพ ชีวิตของเขาเหมือนมีพลังคุ้มครอง มีกัลยาณมิตร มีผู้คอยช่วยเหลือ และมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเสมอ ความโชคดีที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการเสี่ยงโชค หรือการอ้อนวอนฟ้า แต่เกิดจากการกระทำของเราที่สะสมพลังบวกไว้อย่างต่อเนื่อง การทำดีจึงเหมือนการเปิดเครื่องความถี่ที่สอดคล้องกับพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ในจักรวาล การทำดีไม่มีจุดสิ้นสุด เหมือนแม่น้ำที่ไหลไม่หยุด เหมือนสายลมที่พัดผ่านตลอดเวลา ยิ่งทำดีมากเท่าไหร่ พลังดีจะยิ่งทับถมกันเป็นชั้นๆ กลายเป็นกรอบคุ้มกันที่มองไม่เห็น เป็นแรงดึงดูดความโชคดี และความอุดมสมบูรณ์จากทุกทิศทุกทาง จงเชื่อมั่นว่าจักรวาลไม่เคยทอดทิ้งใคร ทุกการสั่นสะเทือนของพลังดี จะส่งผลกลับมาหาเราแน่นอน ขอเพียงเรามีศรัทธาในความดี เชื่อมั่นในพลังแห่งการให้ และไม่หวั่นไหวกับอุปสรรคระหว่างทาง ความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริงมิใช่เพียงเงินทอง บ้าน รถ หรือทรัพย์สิน แต่คือความสงบ ความสุข ความเบาสบายในใจ การมีความสัมพันธ์ที่ดี การได้เป็นที่รัก การได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ โดยไม่เบียดเบียนใคร จงใช้ชีวิตด้วยความรัก ความเมตตา และการให้อภัยทุกวัน อย่าปล่อยให้ความโกรธ ความอิจฉา ความเกลียดทำให้เราหลงทาง เพราะพลังลบจะดึงดูดแต่เรื่องลบ พลังบวกจะดึงดูดแต่เรื่องบวก จงเริ่มวันนี้ ทำดีวันนี้ ทำดีตอนนี้ และทำดีต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แล้วจักรวาลจะตอบแทนคุณด้วยมหาสมบัติ แห่งความสุข และความอุดมสมบูรณ์ที่คุณคู่ควรครับ ขอบคุณที่ทุกท่านรับฟังธรรมะห้านาทีครับ